ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  พัดลมมือสองมาครับเลยมาตรวจสอบดูว่าถ่านมันเยอะไหม ถ่านถ่านเยอะถ่านเหลือเยอะมากเลยครับ พัดลมมือสอง ถ่านเหลือเยอะมากครับ ตรวจสอบดูว่ามัน ถ่านไหมเป็นยังไงบ้าง กลัวว่าใส่ไปไม่นานเดี๋ยว มีปัญหาอีก โอเคโอเคถ่านเยอะ เดี๋ยวค่อยประกอบว่าเป็นพัดลมอะไรนะครับ พัดลมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับ มาตรวจสอบ อ่า ถ่าน พัดลมมือสอง ประกอบกับคืนแล้วครับ ตรวจสอบดูว่า ถ่านมันเยอะไหม ถ่านถือว่าโอเคนะครับ ยาว จะใส่รถอะไรค่อยติดตาม พัดลมเปลี่ยนครับ จะถอดเปลี่ยนพัดลมใหม่ พัดลมตัวนี้รู้สึกว่ามันมีเสียงดัง เอ็ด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 มันก็เลยลดนานแล้วครับเลย รถมันนานแล้วครับ รถ สองแสนพัดลมไม่เคยเปลี่ยน จะถอดเปลี่ยนพัดลมมัน พัดลมมันดังด้วยครับดัง ลูกปืนลูกปืนน่าจะดัง จะถอดไปดูก่อน อยู่มาด้านสามครับก็ซ่อมแซม ไปเรื่อยๆ วันนี้เป็นหน้าที่ของพัดลม ระบายความร้อน มันก็ถอดออกข้างล่างนู่นนะครับเอาลงข้างล่างนู่นนะพัดลมตัวนี้ ลงมาด้านล่างครับลงมาด้านล่าง เพื่อจะมาถอดพัดลมออกเราขึ้นมาแรงหน่อย นี่ พัดลมอยู่นี่ พัดลมมันดังครับพัดลม อันนี้มันดัง มันดัง แล้วก็ที่สำคัญ เขาไม่เคยเปลี่ยนมาเลย ว่าพัดลมยังเดิมๆอยู่ กลัวมันจะมีปัญหาทีหลัง นี่เราก็ เอาดันตัวนี้ ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน ดันฝั่งนี้สองข้าง แล้วก็พัดลมขึ้นแค่นั้นเอง ไม่ยากต้องทำสองมือ ทำมือเดียวไม่ได้ ดันตัวนี้ขึ้น ขึ้นนี้ ต้องทำสองมือนะครับทำมือเดียวไม่ถนัด ไขควงกดลงนี่ แล้วก็ดันพัดลมขึ้นขึ้นไปเลยดันขึ้นทั้งสองข้างมันหลุดมาเงี้ย
กดล็อกแล้วก็ดันออกแล้ว
มันหลุดลงมาแล้ว เออ ถอดง่าย เออเฮ้ยเฮ้ยทับตัวเองแล้ว เออ แล้วก็ออกไปทาง ดันไปทางนู้น เอาลงมา แค่นั้นเอง ก็ไม่ยากอะไรครับ ง่ายๆเออ พัดลมนี้มันดัง มันดัง แล้วก็ที่สำคัญรู้ว่าเขาไม่เคยเปลี่ยน รถสองแสนกิโลแล้ว รถสองแสนกิโลแล้ว ก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ นี่ของอะไร ของบอส บอสเหมือนกัน โอเค เปลี่ยนพัดลม Mazda สาม ถอดออกมาแล้วครับพัดเอามอเตอร์พัดลม นี่ตัวเก่านี่ตัวใหม่ ตัวใหม่จะเป็นของมือสองนะครับที่ผมตรวจสอบแล้วเนี่ยอันนี้พ่นสีให้มันดูดีแค่นั้นเอง นะครับ ธรรมดาจะมาแบบนี้แหละผมจะให้ดูมันเป็น ของใหม่ของเก่า นะครับเหมือนกัน ครับบอสเหมือนกัน นี่ก็บอสนี่ก็บอสนะครับ สายไฟทุกอย่างเหมือนกันหมด สีแดงดำ โอเค ตัวนี้มันเป็นของ Ford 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 เอ็ม เค Ford เอ็ม เค นี่เป็น Mazda BK Mazda BK นี่ Ford เอ็ม เค นะครับ Mazda BK กับ Ford เอ็ม เค ใช้มอเตอร์ตัวเดียวกันนะครับ จะทำความสะอาดใบพัดลม โครงพัดลมก่อนเสร็จเรียบร้อยครับพัดลมพร้อมจะใส่ในรถแล้ว พัดลม ใช่ นี่เป็นเป็นพัดลมมือสองครับมือสอง มือสองญี่ปุ่น นะครับผ่านการตรวจสอบแล้วว่าโอเค ใช้ได้อีกหลายปีเป็นสิบปีว่าได้ครับพัดลมพวกนี้ พัดลม พวกนี้ทำมาดีครับ ขนาดของเดิมใช้มาสองแสนกิโลนะครับ ใช้มาสิบกว่าปี ดูไม่เคยเปลี่ยนเลย อันนี้ก็ใช้ได้เป็นสิบปีครับโอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้วครับ หมุนไม่มีเสียงครับตอนนั้นหมุนมีเสียงดังแก๊ก เราหมุนแล้วมันจะมีเสียงแก๊ก ตอนนี้ไม่มีเสียงครับไม่มีเสียง ไม่มีเสียง ตอนนั้นหมุนนี่ดังแก๊ก ลูกปืนดังครับลูกปืนดัง นี่ตัวใหม่แต้มสีไว้หน่อย อ่าพร้อมจะใส่ในรถแล้วครับ แต้มสีไว้หน่อยนะครับ แต้มสีไว้แต้มสีไว้นะครับ โอเค ใส่ในรถแล้ว ใส่ในรถแล้วครับพร้อมจะใส่ในรถแล้วก็ใส่ไปท่านี้แหละ ครับแล้วก็ยกขึ้น นะครับ ยกขึ้นไป นะครับ อย่า เจ๊เจ๊เจ๊ ก็จะมาท่านี้แหละ จะลงข้างล่างเลยก็ได้ครับไม่ต้อง ลงไปข้างล่างก็ได้ ลงไปลงลงข้างล่าง ไปจัดเข้าเข้าที่เข้าทาง เออ โอ้ย ทำมือเดียวนี้แหละครับ ก็ต้องดันขึ้นให้มันขึ้น ให้ตีเข้าที่ ดันมันเข้าไปเลย ดันให้เข้าไปเลย ฝั่งนี้ก็ดันเข้าไปเลย ก็ต้องใช้แรงหน่อย ไม่ใช่แรงดันเข้าไป ดันเข้าที่เข้าทางก็จบแล้ว มันก็กดลง มันก็จะล็อกพวกนี้ด้วยพอดีพอดี ใส่ง่ายใส่ง่ายใส่ง่าย เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ อ่า ครับใส่ง่าย ปลั๊กไฟก็เสียบได้เลย ของเดิมมันจะดังครับดัง ดังแอดแอดแอด โอ้แล้วครับเสียบเข้าที่เข้าทางแล้ว พัดลมนี่เป็นของ Ford นะครับย้ำอีกทีนึงเป็นพัดลม Ford มาใส่กับ Mazda ได้พอดีเลย Ford เอ็ม เค นะครับ Ford เอ็ม เค อันนี้เป็น Mazda BK เอ็ม เค BK ใส่กันได้เลย พัดลมมือสองญี่ปุ่น ลองสตาร์ทดูครับแต่ของเดิมมันสตาร์ทดังแกก ก็เลยไม่ค่อยไว้ใจมัน และอีกอย่างหนึ่งก็ใช้มาแสนกิโลแล้วเอ้ยสองแสนกิโลเนี่ยรู้สึกไม่เคยเปลี่ยนเลย อยู่ไม่ได้ไงว่าสองแสนกิโล สองแสนสองหมื่น สองพันกิโล นะครับ ไม่มีเสียงดังนะครับ ตอนนั้นมันจะดังก็จะดังแก๊กเลยมอเตอร์พัดลม ตอนนี้พัดลมทำงานไม่ดังนะครับ เราทำงานถูกทางด้วย แอร์ตัดครับแอร์ตัด แอร์ตัดพัดลมก็จะหยุด โอเคนะครับ ไม่ ไม่ดังแก๊กตอนแรกดังแก๊กเลย ได้หมดกังวล การใช้งาน ลมแรง หมดกังวลกับการใช้งานนะครับ เปลี่ยนพัดลมแล้ว ใช้ได้สบายทีนี้ ไม่กังวลนะครับออกต่างจังหวัดไปได้มาไหนนี่สบายเลย ออกต่างจังหวัดได้สบายใจ ขับไป ขับไปไกลๆหายห่วง ไม่กลัวว่าพัดลมจะเสียนะครับพอมีพัดลมตัวเดียวด้วย แต่พัดลมเสียมาเนี่ยไปเสียกลางทางนี่เสร็จเลยครับ ตอนนี้ก็สบายใจเลยครับแล้วก็ดูระยะการใช้งานเอา อีกห้าปีสิบปีแล้วก็ตรวจสอบดูอีกทีหนึ่ง ครับ โอเค ครับคันนี้ก็ มาเปลี่ยนพัดลมครับเปลี่ยนพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วเสร็จพัดลม เปลี่ยนพัดลม ระบายความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนเพราะมันหนึ่งมันดังสองอายุการใช้งาน มาเยอะแล้วนะครับ ก็เปิดมันจะยินเสียงดังแกก แกก ก็เลยไม่มั่นใจมันครับเลยเปลี่ยนดีกว่า แต่มันยังใช้ได้แต่มันดังเสียงดังใช่มอเตอร์ น่าจะลูกปืนดัง พัดลมเขาใช้มานานแล้ว ใช้มาสองแสนกว่าโล ดูแล้วไม่ดูแล้วไม่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ดูแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยได้พัดลมมา ก็เลยมาเปลี่ยนพัดลม ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยครับอะไรไม่ดีผมก็ทำให้ดีคันนี้ นี่ถ้าขายไม่ได้ผมก็ใช้เองนะครับ เวลาไปไหนมาไหนก็ได้เอาคันนี้ไปใช้ คันใหญ่ก็จอดนี่ครับใหญ่คันใหญ่ผมอยู่นี่ คันนี้ก็ซื้อมาได้เพราะความเสียดายเสียดายรถ นะครับ น่าเสียดายจริงนะเขาไปชำแหละ ไปชำแหละไป ไปแยกชิ้นส่วนขาย แยกชิ้นส่วนขายแยกชิ้นส่วนชั่งกิโลขายนี่มันน่าเสียดายครับเพราะรถมันยังดีอยู่มันก็จะไม่ถึงเลวร้ายนะครับ สีเสริมก็ยังดีอยู่สียังดี เครื่องดีครับเครื่องดีเกียร์ดีก็ถือว่าโอเคแล้วอย่างอื่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่คือขอ รถนี่ขอให้เครื่องเครื่องเครื่องดีเครื่องดีเกียร์ดีเนี่ยอย่างอื่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่พวกโช้คพวกเชือกพวกช่วงลงช่วงล่างก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ ผมกลัวที่สุดคือเครื่องกับเกียร์เครื่องเสียเกียร์เสียเนี่ยผมไม่คุ้มแล้วซื้อซื้อรถมาแล้วเครื่องสะดุดสะดุดสะดุด ซื้อมาเครื่อง ไม่ดีเนี่ยผมก็ไม่เอานะครับนี่ถือว่าเครื่องยังโอเค ยังใช้งานได้ ตามปกตินะครับ แต่อนาคตมันจะเป็นยังไงค่อยว่ากันนะครับ แต่ตอนนี้เครื่องดีเกียร์ดีไม่มีปัญหาครับผมก็พยายามที่จะซ่อมไปเรื่อยๆอะไรไม่ดีผมก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ให้มันดี ถ้าขายไม่ได้ผมก็ได้ใช้เองนะครับ ถ้าขายไม่ได้ผมก็ใช้เองครับ เปลี่ยนใหม่เกือบหมดแล้วแค่นี้ อะไรไม่ดีผมเปลี่ยนเลยนะครับ ซ่อมให้ดี คนซื้อไปก็ได้ใช้แบบไม่ต้องกังวลคนขายก็ไม่ต้องกังวลว่าเออมันจะเป็นอะไรหนักหนา สาหัสนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนทุกอย่างไปแล้วพวกนี้มันก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาแล้ว มานงมาน้ำก็ล้างให้แล้วแอร์เอิร์ธก็ล้างให้แล้วข้างหน้านี้ มาน้ำก็ล้าง ถ่ายมาน้ำใส่ น้ำยาหล่อเย็นให้แล้วนะครับ นะครับ นี่ก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ พัดลมมือสอง ญี่ปุ่น พัดลมแท้มือสองญี่ปุ่น แต่ผมมาพ่นสีให้มันดูดีแค่นั้นเอง มันจะได้รู้ว่า เปลี่ยนมาแล้วหรือยังไม่เคยเปลี่ยนสภาพภายในเป็นไงบ้างครับแต่ตัวนี้ลูกปืนมันดัง ลูกปืนดังลูกปืนดัง ดังควัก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 เลย ปืนมันดังครับ เปิดที่ดังแก๊ด ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนจะถอดดูว่า สภาพมันเป็นแบบไหนบ้างครับ เปิดฝาหลังออกมาแล้วรู้สึกว่า ขี้ถ่าน เยอะนะครับเยอะเหมือนกัน ไม่รู้ว่าถ่านมัน เป็นไงบ้างถ่าน เหลือแค่ไหนเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ถ่านเหลือน้อยแล้วครับ สู้ตัวนั้นไม่ได้เลย ตัวนั้นเหลือเต็มตัวนี้เหลือ ก็ถือว่าเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ถือว่าเยอะอยู่ แต่ตัวนั้นตัวนั้นเหลือเต็มเลย ตัวนั้นยันกันทั้ง ตัวนั้นเหลือเต็มเลย ตัวนี้ เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ว่าใช้ได้อีกนานก็ใช้ได้อีกนานนะ แต่ว่ามันดัง มันดัง มันดังเกะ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  ก็เลยต้องเปลี่ยนครับ เพราะว่ามันดังมันดัง ทำมาไม่ให้ถอดเลย ไม่ให้เปลี่ยนลูกปืนเลย ตัวนี้ลูกปืนดัง แต่ถ่านก็หมดไปเยอะเหมือนกัน ถ่านก็หมดไปเยอะครับหมดไปเยอะเหมือนกัน น่าเชื่อนะสองแสนกิโล ถ่านหมดไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้ง แล้วของเดิมมันจะจะชนกันเลยของเดิมมันจะมาชนกันเลย ตอนนี้เหลือประมาณสัก ถ้าคิดว่าเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณสักเหลือสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเหลือเยอะนะถ่าน ขนาดนี้ก็ถือว่าเหลือเยอะนะฮะ แต่ว่ามันดัง ดังแกรกเลย กูลูกปืนมันจะแตกก่อน เปิดในดังแกรก ดำครับดำมิ่มเลย ดูเปลี่ยนปืนยังไงได้ แต่ถ่านก็ เหลือ ประมาณครึ่งหนึ่ง ถ่านก็ถือว่าเหลือเยอะอยู่นะเป็นประมาณนี้ก็ใช้ได้ เป็น ปีๆนะครับในถ่านขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวหาวิธีจะถอดอีกทีมันจะถอดยังไงได้ ถอดดูลูกปืนข้างในมันดัง เปิดนี่ดังแก๊ส โอเคครับ